สวัสดีครับ วันนี้ coachboystar พาทุกท่านมาชมบรรยากาศของเมืองนิไล ประเทศมาเลเซียกันนะครับ นี่คือ บรรยากาศรอบๆด้านนะครับ แล้วก็นี่ ตรงนี้จะเป็น ต้นไม้บนคอนโดนะครับ ดู การแต่งต้นไม้ แต่งสวนบน คอนโดนะครับ นี่ต้นไม้เขา ฝั่งนู้นก็เป็นตึกที่กำลังสร้างใหม่ครับ เมืองนิไลนะครับ อยู่ห่างจาก ตัว เมืองหลวง กัวลาลัมเปอร์ประมาณ 30 นาทีครับ ผมก็ ยังไม่แน่ใจว่า ระยะทางประมาณเท่าไหร่ครับ ไม่เกิน 50 กิโลครับ ประมาณนั้น นะครับ ส่วนด้านนู้นเป็นคอนโด ที่ผม อยู่นะครับ ตึกสูงนะครับ ที่นี่จะเป็นคอนโดแล้วก็มีห้างอยู่ใต้ คอนโดนะครับ ห้างสรรพสินค้า บรรยากาศก็ประมาณนี้ครับ ฟ้าเริ่ม ลั่นแล้วครับทุกคนเดี๋ยว ขอถ่ายแค่นี้ก่อนนะครับ ฝนกำลังมา